สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาจับคู่ สิบ หน่วยบนนะครับรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จับคู่หลักสิบหลักหน่วยนะครับที่เอามาจาก สาม สูตรนะครับ สิบสาม สูตรหลักหน่วย สาม สูตรประกบกันแล้วตัดกันแล้วเหลือกี่ตัวนะครับแล้วก็ตัดด้วยแต้มนะครับ หลังจากที่ทางช่องได้ลงประกบคู่ไว้ชุดหนึ่งแล้วนะครับชุดนี้เป็นชุดที่สองนะครับชุดที่ประกบไว้นะครับเป็น สิบหก ชุดบนตรงนะครับรัฐบาลไทยนะครับ หลักสิบก็มี สาม สี่ ห้า หก หลักหน่วยก็มี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ในชุดนี้นะครับ ก็ได้แก่ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม นะครับ ที่สองตัวนี้ไม่รู้ผมเอาอะไรไปตัดมันเหลือแค่นี้นะครับมันเหลือมันเหลือไปแล้วนะครับจาก สิบหก ก็จะเป็น สิบสี่ ถ้าตัดสองตัวนี้ไปนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่ตัดเสียทีเดียวนะครับก็จะวิเคราะห์อาจจะเอามาจับประกบคู่กับ ตัดประกบกันกับชุดนี้นะครับ เพื่อจะหาตัวที่ควรจะเป็นให้นะครับ ครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับเนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้ เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็แนวทางทุกแนวทางนะครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรเดียวมานะครับอาจจะสถิติดูสวยงามนะเข้าทุกงวดนะครับแต่พอเอามาใช้จริง มันอาจจะไม่เป็นดังที่เราคิดก็ได้นะครับนั่นคือสูตรนะครับนั่นคือสูตรของ หวยของเลขตัวเลขนะครับก็ว่าไปตามสถิตินะครับมันออกมาดีเดินมาดีก็ออกมาให้รับชมนะครับ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้นะครับ ครับไปดูหลักสิบนะครับหลักสิบนะครับหลักสิบ สามสูตรชนแล้วได้ได้ที่ เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับ เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับ ก็จะเอามาเขียนใส่ฝั่งที่ใบนี้นะครับ เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับ เจ็ด เก้า สอง ตัวนี้เป็นตัวเด่นกว่าเพื่อนนะครับ เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับเด่นชนหมายความว่าชนสามสูตรนะครับคำว่าเด่นคือชนสามสูตรนะครับส่วน ศูนย์ หนึ่ง แปด นี้ชนสองสูตรนะครับไม่แน่นะครับสามสูตรอาจจะไม่มาก็ได้อาจจะเป็นที่สองสูตรมาก็ได้นะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับส่วนหลักหน่วย ชนแล้วนะครับ มีชนสามสูตรสี่ตัวนะครับหก เจ็ด แปด เก้านะครับชนสองสูตรมีศูนย์นะครับก็จะเอา ทั้งห้าตัวเลยนะครับมาประกบเป็นตัวประกบนะครับ มันได้อาจจะได้เยอะคือยี่สิบห้าตัวแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นตัวตรงแล้วนะครับมันเป็นตัวตรงแล้วนะครับตามสูตรนั้นคือตัวตรงนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับ ก็จะได้ตัวเลขยี่สิบห้าชุดนะครับก็จะเป็น เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับ เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์อ่ะยี่สิบห้าคู่ชุดนะครับยี่สิบห้าคู่ชุด ก็แนวทางก็คือ จับหลักสิบนะครับจับหลักหน่วยก็คือหมายความว่ามันต้องมาตรงถ้าสูตรเข้าคือมาตรงๆนะครับไม่ใช่ตัวกลับถ้ามาตัวกลับก็แสดงว่ามันไม่เข้า สูตรไม่เข้านะครับ ทีนี้เมื่อได้ยี่สิบห้าตรงแล้วนะครับก็จะเอาแต้มนะครับแต้มสองตัวบนมาตัดนะครับเอาสูตรเดิมนี่แหละนะครับสูตรงวดก่อนนี่มันหลุดไป มันหลุดไปนะครับ งวดนี้ก็ มันก็เคยหลุดนะครับมันก็เคยหลุดเคยเข้ามา พอสมควรนะครับก็ ปีนี้มันก็ยังไม่เคยหลุดนะครับงวดแรกนะครับหลุดงวดแรกนะก็ยังใช้นะครับแต้มที่ได้นะครับแต้มที่ได้ก็คืออ้าวสูตรก่อนนะครับสูตรก็คือหลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักหน่วยครั้งที่สองได้เท่าไรลบหนึ่งนะครับก็จะเป็นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สามนะครับ หก เจ็ด หก เจ็ด แปด เก้านะครับ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง สามนะครับเป็นแต้มเจ็ดตัวนะครับ เป็นแต้มเจ็ดตัวเอาเราก็ ไปตัดนะครับตัวไหนเข้าแต้มนะครับ เจ็ด หกนี้สามแต้มมีแต้มสามนะครับเจ็ด เจ็ดแต้มสี่ไม่มีเจ็ด แปดแต้มห้าไม่มีเจ็ด เก้าแต้มหก เจ็ด ศูนย์แต้มเจ็ดนะครับ เจ็ด หกแต้มห้า เก้า เจ็ดอ่าเก้า หก เก้า เจ็ดแต้มหกนะครับ แต้มเจ็ด แต้มแปดแต้มเก้า แต้มหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้มศูนย์อ่าเข้าแต้มนะครับศูนย์ ศูนย์ แต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้มศูนย์ แปดกับหกเป็นสี่ไม่มีนะครับแปดกับเจ็ดเป็นห้า สอง แปด สิบหก เต็มเจ็ดเต็มแปดนะครับก็มีคู่ชุดที่เขาแต้มอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ชุดนะครับสิบเก้าชุด ก็ถือว่าลดต้นทุนได้พอสมควรถ้าเอา สูตรนี้เข้ามาว่านะครับ แล้วถ้าเราเอาเลขเด่น เอาสูตรเลขเด่นที่เคยลงไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ เคยลงเลขเด่นไปแล้วหนึ่งสูตรนะครับหนึ่งสูตรเป็นเลขเด่นไหนเนาะเดี๋ยวคิดหาก่อนหาก่อนนะครับ อ่าเด่นสิบหน่วยบนนะครับเด่นสิบหน่วยบน สูตรได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะตัดออกไปอีกนะครับตัวไหน ติดหนึ่ง สอง สาม สี่ค่อยจะเอานะครับอ้าว หนึ่ง สอง สาม สี่จะวงกลมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่จะวงกลมในสูตรนะครับถ้าเอาสูตรนี้มาตัดก็จะเหลือน้อยเลยนะครับเพราะว่าตัวเลขมันมีแค่หนึ่งนะครับเห็นแล้วเอฟไรไวเห็นไรไวคือหนึ่งตัวเดียวหรือเปล่า นะที่ชนสี่ตัวนั้นนะครับมีหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า มีอีกไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่มีนะครับไม่มี ไม่มี มาแถวนี้นี่ก็ไม่มี ก็มีสี่ชุดที่ตรงนะครับสี่ชุดที่ตรงนะครับดูง่ายเลยนะครับทีนี้ ในชุดนี้นะครับถ้ามาชุดนี้ถ้าสิบมาถ้าหน่วยมานะครับก็คงจะเป็นนี่แหละนะครับสี่ชุดนี้นะครับ แล้วก็เลขเด่นชุดนี้ไม่พลาดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ไม่พลาดนะครับมันก็เดินมายาวนะมันไม่พลาดถ้ามันเดินต่ออีกหนึ่งงวดนี้นะครับ ก็คงจะมีแค่สี่ชุดนะครับก็มีแค่สี่ชุดนี้นะครับ ก็มีแค่สี่ชุด หรือถ้าเราเอาชุด สิบหกชุดไปตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ สิบหกชุดไปตัดอีกรอบหนึ่ง ก็จะมีอะไร ที่ชนกันหนึ่ง หก หก หนึ่งอ่าห้ามีไหมไม่มีสี่ สามไม่มี นะครับมีชุดเดียวนะครับมีชุดเดียวเลย นะครับอันนี้เป็นตัว อาจจะเป็นตัวกลับหก หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับเอาถ้าชนกันนี้กันก็ชนที่ชุดเดียวนะครับก็จะทำไฮไลท์ไว้ก่อน นะครับไฮไลท์ไว้ก่อนชนกันที่ชุดเดียวนะครับชนสองสูตรนี้นะครับ สูตรสิบหกชุดบนตรงกับ สูตรสิบหน่วยนะครับสิบหน่วยก็ตรงเหมือนกันนะครับสิบหน่วยก็ตรงเหมือนกันอะไรจะตรงกว่ากันนะครับฝั่งหนึ่งได้หนึ่ง หกอีกฝั่งหนึ่งได้หก หนึ่งนะครับ หนึ่ง หกกับหก หนึ่งนะครับอ้าวโอ้มันมีมันมีชนอีกสูตรหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งอยู่นะครับคือศูนย์ หก หก ศูนย์อ่ามีชนอีกนะครับศูนย์ หก หก ศูนย์ นะครับ แต่ว่าเลขเด่นไม่ไม่มีนะครับหนึ่ง สองอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่มันไม่มีศูนย์นะครับ มันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ในสูตรมันชนกันเอาส่วนชนกันที่ในสูตรนะครับ ชนกันที่สองสูตรเอาก็ก็ขีดไว้หน่อยนะครับ มันมีชนที่หกศูนย์ ศูนย์หกด้วยนะครับศูนย์หก หกศูนย์ด้วย เจ็ดศูนย์มีไหมไม่มีนะครับ ตัวอื่นมีอีกไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีที่มีชนกันจริงๆมีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้ หนึ่งเก้าไม่มี ไม่มีนะครับ ชนสองตัวนะครับ สูตรนั้นกับสูตรนี้นะครับ ชนสองตัวที่ศูนย์หกกับหนึ่งหกนะครับอ่ะก็คงจะฝากไว้เท่านี้ในคลิปนี้นะครับ ถ้ามันมาจริง ถ้ามันมาจริง ก็ขอให้มันมาจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ขอให้มันมาจริงนะครับ เราก็จะหาหลักร้อยมาใส่ให้ อีกครั้งหนึ่ง หรือมันมีตัวเดียวแค่นี้ เอาหลักร้อยทั้งสิบตัวไปใส่เลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรใส่ได้นะครับ ใส่ได้สิบตัวเลย ถ้ามันมีแค่นี้นะครับหนึ่งหกหรือหกหนึ่งนี้ก็เอาไปใส่ได้นะครับ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ